เฮ ฮัชชา เกตแก้วบำรุงศิลป์แสดงแล้วจ้า มาแล้วจ้าแม่ตาหวาน เกตแก้วแสดง แล้วแม่ จ้า เกตแก้วแสดง แล้วพ่อ จ้า ฮิลาลาลา ฮิลาลาลา ลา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  Happy ยายายา Happy ยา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 ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อนขอย่อก่อนขึ้นพนมก้มเกศาน้อมคำนับกราบครูที่บูชาเป็นตำราสืบสร้างแต่บางบัน Happy ยายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา องค์พระปณิกเลสวนชวนกราบเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดใจอาถรรพ์มีพระเศียรเป็นคชชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ฤทธีมีสี่กลอน
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา
องค์พระเพชรรู้กันก็ชาญฤทธิ์ผู้เริ่มคิดทางศิลป์ว่าสั่งสอนพระประสบปัญญาสดสร้างบทกลอนโขนละครฟ้อนรำเป็นตำรา
Happy ยายายา Happy ยา Happy ยายายา Happy ยา แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยาแฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา
องค์พระเพชรรู้กันก็ชาญฤทธิ์ผู้เริ่มคิดเพลงไว้ให้ศึกษาเครื่องสังคีตดีสีปีชวารามนากลองโทนตะโพนไทย
แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยาแฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยาแฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ไทยเห็นแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยแสดงทีไรเริ่มทีแรกแขกสลัมชัยโยโอเค มาชมลิเกชั้นนำ
ณเรือประธานทรงไทย ทหารฝ่ายซ้ายสมศักดิ์ สมองหมักหมมผมมากมาก ตอนนี้นึกอยากเป็นใหญ่ อยากมียศศักดิ์อันเรื่องสี ตอบแทนความดีและสมดุล จึงมองเห็นบาปเหนือบุญ หากแมนใครลุ้นและโชคลายหากมีโอกาสเอากันแล้วละก็ เราจะละไม่รอละไม่ลัง จะปฏิวัติแล้วชิงวังสร้างเรื่องโด่งดังให้ได้ สร้างเรื่องโด่งดัง ให้ได้ ฉันมีฝีมือและมันสมอง ไม่มีใครลง ลบลายณเรือประธานบ้านพักหลังนี้ ยังมีข้าพเจ้าเองให้นามว่าสมศักดิ์ เป็นทหารฝ่ายซ้าย รับราชการอยู่กับพระองค์ท่านให้นามว่าพรหมนิมิตร พร้อมทั้งองค์หญิงศรีประภัย แต่ข้าพเจ้ารับราชการมานาน อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งกว่านี้ หากแม้ว่าข้าพเจ้ามีโอกาสเมื่อวันใด ข้าพเจ้าเองไอ้สมศักดิ์ จะปฏิวัติแล้วยึดอำนาจ ของพระองค์ท่านพรหมนิมิตร หมายจะหักกิ่งโพมาลองนั่ง แต่เอาเถอะ ยังไงยังไงแผ่นดินนี้มันจะต้องเป็นของข้าพเจ้า ไม่ช้าก็ไว แต่ข้าเอง มีทหารฝ่ายขวาอยู่คนหนึ่ง ให้นามว่าไอ้แม่ทัพสมทรง แม่ทัพสมทรงกับข้าพเจ้านี้ไม่เคยต้องชะตากันเลย แม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าข้าพเจ้าจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ไอ้สมทรงจะคอยขวางอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อครั้งก่อนนี้ข้าเองแอบหลงรักผู้หญิงอยู่คน เธอเองให้นามว่านวล รูปร่างหน้าตาสาสวย ฉันพยายามทำความดีทุกอย่าง แต่เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ฉันหล่อสู้ไอ้สมทรงไม่ได้แม่จ๋า <laughs> ไอ้สมทรงมันแย่งนวลไปครอง ถึงแม้ว่านวลจะมีลูกมีผัวแล้ว แต่ข้าพเจ้าก็ยังรักและยังต้องการ พยายามหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา จะเอานวลมาเป็นเมียของฉัน แต่วันนี้ เป็นคำดำรัสของพระองค์ท่านพรหมนิมิต ให้เราทหารหารน้อยใหญ่ทุกคน ขึ้นเฝ้าพร้อมกันที่หน้าท้องพระโรงหลวง ข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร เดี๋ยววันนี้ จะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านจะดีกว่า เวลามันไล่ให้หลัง รีบเดินเข้าวังเหมือนว่า ดาวร้ายลุ่นเฉดฮะเลลกันไม่ช้าเพราะกลัวนายนะและเบื่อนาย ดาวร้ายมีไฟเล่นเอาใจแฟนๆเอาดาวร้ายมีไฟเล่นเอาใจแฟนๆ ผมไม่ใช่เด็กแว้นหรือก็ไหว
ณที่ สถาน บ้านพัก ตามพระสูงศักดิ์ประสงค์ แม่ทัพคนซื่อ ที่ชื่อสมทรง ใบหน้าบอกบง อิ่มบุญ
ภายใน เลื่อนหลวง หลังเฉลียง ปลูกอยู่ ในเวียง ไทยวัง สี นวลเคียงคู่ อยู่เคียงข้าง ความรักผัว ไม่ห่างสิ้นสูญ
ดวงใจขมอบ แด่จอมขวัญ เหนือกล้าวมอบทรงท่านอุทิศ ถึงแม้นชีพวายถวายชีวิต ข้าไม่ เคยคิด เคืองคุณ จวบจนวันตาย กลายเป็นผี ทำแต่ความดี สมดุล นวล
ว่ายังไงจ๊ะ
ทุกวันนี้ ที่เราสองคนมีกินมีใช้ ก็เนื่องจากว่า ด้วยพระบารมีปกเกล้า ของพระองค์ท่านพรหมนิมิต
พี่สมทรง
จ๋า
ก็คงเป็นบุญวาสนาของฉันด้วย ที่ได้พึ่งบุญบารมีของพี่ อยู่ใต้ร่ม ใบบุญของพระองค์ท่านพรหมนิมิตเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้นะนะ
เออนี่
ฉันน่ะมีความสุข มีหนำซ้ำ มีลูกน้อยดูสิเนี่ยหน้าตาน่ารักน่าชัง เด็กอะไรไม่รู้ไม่ค่อยอ้อนเลยเลี้ยงง่ายเลี้ยงได้
พี่น่ะดีใจ ที่มีทั้งเมียแล้วก็ลูกที่แสนดี ยังมีตัวเล็กๆที่อยู่ในท้องอีกคนหนึ่ง พี่สัญญานะ พี่จะรักเมียรักลูก จะไม่ยอมเอาใจออกห่าง นวลจ๋า วันนี้เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านพรหมนิมิต ให้พี่นั้น ขึ้นเฝ้าไม่รู้ว่าจะมีกิจธุระอันใดให้พี่ได้รับใช้เพราะฉะนั้นแล้ว อยู่บ้านดูแลลูกให้ดีนะพี่จะรีบกลับมา
รีบไปรีบกลับนะดูสิเนี่ยอุทาทำกับข้าวเอาไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาให้กินด้วยกันก็ได้เนาะ
พี่ไปก่อนนะ
รีบไปแล้วรีบกลับนะจ๊ะ
แล้วพี่จะรีบมา เออเอย บอกเมียรัก เออเอยจะรีบมา ให้เจ้าจงดู โลกอย่าง ไม่ช้าเลย พี่ไปก่อนนะนวลพี่จะรีบกลับมา
รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ
พี่ไปนะ
ดูสิเนี่ยจะไปนานหรือเปล่าก็ไม่รู้
นวล เป็นอะไรนวล เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไร พี่ใจหายหมดเลย เกิดอะไรขึ้นนวล
สี นวลยืนร้อง เสียงลง ก่อนผัว ก้าวลงบันได เมียยืนออกสั่น ควันหาย ภายในหัวใจ หม่นหมาง
ใจเย็นใจเย็นนะ
มองเห็น เงาหัวของผัวมาหาย หรือจะมี เหตุอะไร บอกลาง
จริงเหรอนวล
พี่สมทรงฉันมองไม่เห็นเงาหัวของพี่ ฉันไม่รู้ว่าการไปครั้งนี้จะดีหรือร้าย พี่ระวังตัวด้วยนะ
สมทรง ใจ สั่น หวั่นไหว
ฉันตาฝาดไปหรือเปล่า
เมียบอกว่าหาย เงาหัว อารมณ์ตะเลิด หรือจะเกิดกับตัว อารมณ์ตะเลิด หรือจะเกิดกับตัว หัวใจทุกคู่ บ้าคลั่ง เมียบอกเงาหัว ของผัวไม้ หรือจะมี กิ่งใบ ไม้บัง
พี่สมทรง ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันเห็นจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องร้าย แต่ฉันขอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ต้องกลับมาหาฉันและลูก สัญญานะพี่นะ
ไม่ต้องร้องไห้นะนวล นวลคงจะตาฝาดพี่สัญญา พี่จะรีบกลับมาหาลูกและเมีย อย่าคิดมากนะพี่จะรีบกลับ
รีบไปรีบกลับนะจ๊ะพี่
พี่ไปก่อนนะนวล
สาธุ ฉันขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่สมทรงสามีของฉันด้วยเถิด
มีพระแสง สม เป็น กษัตริย์ พระจึงมีอำนาจ เป็นผู้นำมีรอยยิ้ม ให้สยามมีคุณธรรม ทิ้งท้าย
ประทับเคียงคู่ อยู่ไกลๆอยู่ณที่ไหน ตำหนัก พระไทย ริง มีหลัก ปวงลาดจึงรักเหลือหลาย
ไม่กลัวมีภัย หัวใจเพชร คุณพลมีเกรดใจกล้า วินัยอำนาจ ชาติศาสนา เธอทูลศรัทธาทรงชัย
ทหารหนุ่ม ภูมิอำนาจมีความฉลาดกล้าแก่ง ไม่เคยจะหนีผมมีตำแหน่งรู้ทั่วทุกแห่ง บอกให้ ถึงชีพจะดับ เดดิลตายเพื่อแผ่นดิน ไม่เสียดาย
พอได้รับพอได้เลิก
กระหม่อมฉันถวายบังคมทั้งสององค์ท่านด้วยพะยะค่ะ
จงเป็นของทหารหารของข้าพเจ้าเถิด พร้อมกระทั่งด้วยสีประไพ
เพคะเสด็จพี่
อ้าว
ไม่อยากเจอ เห็นทีไรมันไส้ทุกที
มาขึ้นเฝ้าแต่เช้าเลยนะสมศักดิ์
ก็ท่านยังมาแต่เช้า ฉันทำไมจะมาแต่เช้าไม่ได้
เราก็ดีใจ
อย่างว่าแล้วนะเขาเรียกว่าคนเลียขาเลียแข้งตำแหน่งถึงดี
ท่านพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็ดีใจที่เห็นท่านนั้นเอาใจใส่ในราชการ
คนน่ะ หากแม้นว่าจะทำความดีนะ ต้องดีให้ตลอด อย่าดีครึ่งครึ่งกลางๆกันแล้วกัน เชิญ
เชิญ
ข้ากระหม่อมขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมแม่ทัพสมทรง ขึ้นเฝ้าใต้ฝ่าพระบาทแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เจริญสุขกันเถิด ท่านสมศักดิ์
นับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
พร้อมกระทั่งสมทรง ที่ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าพรหมนิมิตตรงตามเวลา ท่านขึ้นเฝ้าการในครั้งนี้นั่นนะ ท่านสองคนนั้นรู้บ้างไหมณขณะนี้นั่นนะ ประชาชนที่ชายแดนนั้นนะ ได้รับความเดือดร้อน ข้าวยากหมากแพง พร้อมกระทั่งเกิดอุทกภัย ข้าพเจ้าพรหมนิมิตผู้นี้ จะให้นั้นเงินห้าแสนบาท นำนั้นไปช่วยที่ประชาชนณที่ชายแดน เพราะฉะนั้นแล้ว ฟังคำสั่งเราให้ดี หน้าที่นี้ข้าพเจ้าพรหมนิมิต ขอมอบให้ท่านสมศักดิ์นั้นเป็นผู้รับผิดชอบ
ก้าวก็หม่อมหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่
ขอเดชะ จะถึงชายแดนหรือเปล่าพระเจ้าค่ะก้าวก็หม่อมกลัวจะโดนระเบิดตายซะก่อนพระเจ้าค่ะ
เอาเถิดนะ
หากแม้พระองค์ท่านได้ใช้แล้วก็เกล้ากระหม่อมมิขัดคำสั่งพระเจ้าค่ะ พระองค์ได้ใช้เหล่านี้ไม่ช้า ยกมือวันทาละลาทาน อะไรจะเกิดเดียวชมกัน วันนี้ตัวฉันและเชชัย ไม่อยากจะไปเพราะไม่จำเป็นไม่อยากจะไปเพราะไม่จำเป็น แกล้งป่วยและเล่นเป็นไรทูลลาเจ้าค่ะ
โชคดีแล้วกัน
โอ๊ย
อ้าว
โอ๊ย
ตายแล้วเสด็จพี่
โอ๊ย
เดี๋ยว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 
โอ๊ย โอ๊ย
ท่านสมศักดิ์
โอ๊ย ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เป็นอะไร
กล่าวก็หม่อมปวดหัวพระเจ้าค่ะโอ้
นี่เดี๋ยว ปวดหัวและเหตุไฉนท่านเนี่ยเอามือไปกุมไว้ที่ท้องฮะ
โอ้ขอเดชะปวดท้องพระเจ้าค่ะโอ้ ปวดท้องพระเจ้าค่ะปวดท้อง
และกุมทำไมที่หัว
ขอเดชะ มันแล่นขึ้นแล่นลงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
แสดงว่า
โลกปัจจุบันทันด่วนพระเจ้าค่ะโอ้
แร่นไปทั่วทั้งกายเลยว่าอย่างนั้น
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปพักรักษาตัวแสดงว่าไปไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
พระเจ้าค่ะงั้นข้าก็หม่อมทูลลานะพระเจ้าค่ะ
ไปรักษาตัวให้หายซะนะ
รอดแล้วเรา <laughs> ไปรักษาตัวก่อนดีกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วส้มตรง
รับได้เกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
ในเมื่อสมศักดิ์นั้นนะ เขารับหน้าที่นี้ไม่ได้ หน้าที่นี้ก็ต้องเป็นของท่าน แต่จำเอาเข้าไว้นะ การที่นำเงินไปช่วยประชาชนที่ชายแดนแล้วก็ ห้ามแม้ ตกหล่นแม้แต่สตางค์เดียงเดียว ถ้ามาดแม้นว่า ตกหล่นแล้วก็เจ้ามีโทษถึงประหารชีวิตจำไว้
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
โชคดีนะ
น้อมคำนับ รับอาสา รับอาสา ราชาไป เป็นพระ ประสงค์ ของ ทรงชัย ใครเดินทาง
ลิเกเขาเล่นยังไงกันวะเนี่ย
ไม่รู้สิ
ไม่ไม่มีแล้วมึงจะอะไรร้องเนี่ย
เอานั่นสิ
ตะกล้องเอาไม้นะไม้ไม้ไม่มี เพิ่งนั้นเอาไมค์ไปเข้าเงียบหมดแล้วมั้งนะวันนี้
สงสัย
อืม กราบสวัสดีครับ บริษัทโรส มีเดียนะฮะที่ให้ทีมงานของตลกเกตแก้วบำรุงศิลป์พร้อมด้วยศิลปินในทีมงานมาทำการแสดงกันวันนี้ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมีงานก็ฝากไว้ด้วยครับบริษัทโรส มีเดียสนับสนุน ทีมงานเกตแก้วดาวตลกนะครับแล้วก็ฝากแฟนท่านผู้ชมด้วยนะที่นั่งชมนั่งเชียร์กันอยู่นะครับเบอร์โทรมีนะเบอร์โทรก็มีนะเบอร์โทรมีนะฮะเบอร์โทรบอกได้เลยนะครับ จดมันมีกระดาษปากกาจดไปเลยครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด หก แปด เจ็ดตลกเกตแก้วครับของบริษัทโรส มีเดียช่องสี่สิบ ห้าสิบครับรับประกันคุณภาพลิเกดีมีมาตรฐานครับฝากไว้ด้วยช่วยกันชมครับ เดินทางมาเมื่อคืน
เป็นไง
เปียกฝนตลอดเลยจับ จี พี เอส มาสิ
นั่น
เฮ้ยไม่รู้มันจับกันยังไง
เป็นไง
บอกมาที่มาที่บริษัทเนี่ยที่ถ่ายทำลิเกเขาเนี่ย
อ๋อ
มันจับทะโลไปบริษัทใหญ่นู้นแล้วไปโผล่พระรามสาม
อ้าว
โอ้โหตกใจที่ทีนี้ฝนก็ตกตายเลยโอ้โหลำบากลำบนไอ้หาตากล้องมัวมายืนถ่ายกันเนี่ยหมาไม่รอผัดกะเพราหมูหมดเลยเลยนะฮะ ตายกูตาขนมาจากนู่นลพบุรีเต็มที่เลย โอ้หมูเหมือไก่เกยเพียบไปหมดแหมฝนตกนึกถึงคนรักอยู่คนหนึ่ง
ใครหรือ
แบบนี้เนี่ยที่ก่อนมีคนรักอยู่คนหนึ่ง
ใคร
ชื่อว่าอีแตน
อ๋อแต่ไหนอ่ะ
อีแตนบ้านโน้นบ้านทานหลวงลพบุรีแหละ
อ๋อ
เออคนนี้ก็นึกถึงอีแตนเนี่ยที่ก็จะเล่าให้ฟัง
เป็นไง
ขี่จักรยานตอนนั้นรถไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีมันจน
ขี่อะไรอ่ะ
ขี่จักรยานปั่นไปหาอีแตนเพราะความรักอีแตน
อ๋อ
เออระหว่างไปกลางทางเหมือนที่เรามาเนี่ยฝนมันตกไง
เป็นไง
ฝนมันตกก็เปียกฝนหมดเลยทีนี้สิเออพอฝนเปียกฝนเสร็จสับปั๊บไปถึงบ้านอีแตน
อ๋อ
พ่ออีแตนก็หยิบตะโหลงมาให้ฉันตัวหนึ่ง
อ๋อ
มาให้ฉันนุ่งกางเกงเสื้อผ้าฉันก็เปียกหมดฉันก็คนเกรงใจไงเราเออวันแล้วบ้านช่องของเขาชอบลูกสาวเขา
ใช่ใช่
ใหม่ๆเลยครั้งแรกเลยไง
เป็นไง
เออพอนี้ก็เปิดกางเกงนุ่งตะโหลงเสร็จสับก็ถอดกางเกงออกพอถอดกางเกงออกปั๊บทีนี้ก็พ่ออีแตนแม่อีแตนยกสำรับกับข้าวมาจะให้เรากินข้าวบ้านเขาว่างั้นเถอะ
ใช่
เออเราก็นุ่งตะโหลงอยู่อย่างนี้เนี่ยยกสำรับกับข้าวมานั่งล้อมกันฉันนั่งนี่อีแตนนั่งตรงโน้นนี่พ่ออีแตนแม่อีแตนนั่งตรงข้ามเลยทีเนี้ย แล้วแกง แกงกุ้งแกงมะละกอกับกุ้งของโปรดของชอบเลยแกงส้มมะละกอกับกุ้งอ่ะ